สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอนให้ทำตัวพื้นหลังนะครับ หรือว่าภาพ background เนี่ยให้มันเคลื่อนที่นะ โดยที่ loop นะวนซ้ำ loop หรือว่าวนซ้ำเนี่ยไปเรื่อยๆเลยไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับดูจากตัวอย่างเนี่ยนะก็ตัวตัวการ์ตูนเนี่ยมันก็เดินของมันเฉยๆแหละ แต่ว่าด้วยด้านหลังเนาะ ด้านหลัง back background ของเราเนี่ยครับที่มันเคลื่อนที่วนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเหมือนก็เลยเหมือนกับว่าตัวการ์ตูนเนี่ยมันเดินเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆใช่ไหมอ่ะ เริ่มแรกเลยนะครับ ขั้นตอนเตรียมวัตถุต่างๆนะครับ เราก็จะมีอยู่วัตถุ สอง ชิ้นด้วยกันก็คือมี background นะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู background นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นรูป พื้นหญ้าเนาะด้านล่างแล้วก็ด้านบนจะเป็นท้องฟ้านะครับ แนะนำว่าไอ้พื้นหญ้ากับท้องฟ้าเนี่ยเอาเป็นเรียบๆนะเวลามันเวลามัน วนซ้ำต่อกันเนี่ยมันจะค่อนข้างค่อนข้างเนียนเลยนะครับ แล้วก็ตัวการ์ตูนนะตัวการ์ตูนนี้ มันสามารถเดินได้นะ มีหลาย costume นะครับ ตัวนี้ดึงมาจาก library เลยนะครับ ตอนนี้อ่าแล้วก็ตัวโค้ดของตัวการ์ตูนเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่าพอกดธงปุ๊บเนี่ยก็จะให้วนซ้ำ forever มาเลยนะครับ forever ในนี้ก็คือให้ next costume ไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะสลับสลับ costume ไปเรื่อยๆนะครับ โดยแต่ละครั้งเนี่ยมันจะให้รอ ศูนย์จุดสอง วินาทีอ่าตรงนี้ให้เขียนอย่างนี้ไปนะครับ ส่วนต่อไปที่เราจะสอนเรื่องเอ่อ background เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา เจาะกันดูกันนะครับ ส่วนการ์ตูนเนี่ยเดี๋ยวเราจะลบทิ้งไปก่อนเพราะว่าเราจะไม่ไม่ได้โฟกัสนะครับ ตรงที่ตัวการ์ตูนนะ เพราะมันก็แค่เดินธรรมดานั่นแหละนะครับ ผมได้ลบตัวการ์ตูนทิ้งไปก่อนแล้วเนาะเพราะว่าจริงๆมันก็แค่เดินไปเดินมาอยู่ตรงกลางนี่แหละมันอยู่นิ่งๆอยู่ตรงกลางนี่แหละนะแต่เราจะมาโฟกัสกันที่ตัว background นะครับว่ามันจะให้มันเคลื่อนไหวนะครับ ให้มันวนซ้ำไปเรื่อยๆยังไงนะครับ เริ่มแรกนะ เราจะใช้คำสั่ง event นะ event ธงนี้มาก่อนนะ กดธงเนี่ยเราจะให้มันเริ่ม นะไปที่ตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์อ่าคือ x ศูนย์ y ศูนย์นะครับ x ศูนย์ y ศูนย์ก็คือตรงนี้แหละก็คือกดมาปุ๊บนะครับ background เนี่ยจะอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะเต็มๆนี้เลยนะครับเห็นเห็นสวนเห็นต้นไม้นี้ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะสั่งให้มันเริ่มค่อยๆเลื่อนนะครับ เราจะใช้คำสั่ง forever เข้ามานะเพื่อให้มันเลื่อนต่อไปตลอดไปเลยนะ เลื่อนให้มันเลื่อนไปทางซ้ายใช่ไหมเราก็ต้องใช้คำสั่งว่า change x by เท่าไหร่อ่ะ อยากได้ อ่ะ ความเร็วประมาณลบสามแล้วกันนะครับ เนื่องจากมันมันไปทางซ้ายใช่ไหมแกน x ทางซ้ายเนี่ยต้องเป็นติดค่าติดลบนะก็ต้องกลายเป็นลบสามเรื่อยๆนะครับอ่ะใครอยากได้เร็วก็ติดลบห้าติดลบสิบไปนะครับ ลองรันดูนะอ่ะเนี่ยมันจะค่อยๆเลื่อนไปอย่างนี้นะครับเห็นไหม อ่ะ ประมาณนี้ โอเคปึ๊บเลื่อนไปอย่างนี้นะครับ อ่ะ ปั๊บอ่า พอมาถึงสุดตรงนี้มันจะหยุดอัตโนมัตินะด้วยโปรแกรม Scratch เนี่ยมันจะมันจะหยุดให้เราอัตโนมัติเองนะแต่ถ้าเป็นโปรแกรมขั้นสูงอื่นๆน่ะมันจะไม่หยุดนะครับมันจะไปเรื่อยๆเลยนะครับเราต้องเขียนเช็คหยุดเองนะ ต่อไปนะครับ เราจะให้ มันเช็ค if เข้ามาด้วยนะ if ปุ๊บ <coughs> if อะไร if ถ้า x นะครับ x อยู่ไหน x position นะครับดึง x position มาอ่าเพราะว่าค่า x มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหม <coughs> จน x มันถึงเท่าไหร่นะครับ x มันถึงสักติดลบ ร้อยหกสิบแล้วกันนะสี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบนะครับเดี๋ยวลองลองมาเซตดูซิสี่ร้อยหกสิบเป็นประมาณไหนนะประมาณเนี้ยนะครับ x ลบสี่ร้อยหกสิบเนี้ยเราจะให้มันไปเริ่มอ่าเริ่มเริ่มต้นใหม่ตรงนี้นะ ลองดูปั๊บอย่างนี้ <coughs> เริ่มต้นใหม่เราจะให้ไปที่ go to x y นะครับ go to เนี่ยเราอยากให้มันไปเริ่มที่ไหนล่ะอยากให้มันไปเริ่มตรงฝั่งนี้เลยนะครับ สี่หก ห้าอ่า x สี่หกห้ากับศูนย์แล้วกันอ่ะลองดูดิเนี่ยครับลองกดดูนะมันจะวิ่งมาเห็นไหมกดที่คำสั่งนี้นะเนี่ยเราจะดูว่าสี่หกห้าอยู่ตรงไหนอยู่ประมาณนี้นั่นแสดงว่า ถ้าเราเสียบโปรแกรมเข้าในนี้ปุ๊บอ่าตัวเนี้ยมันจะวิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะเลื่อนเนี้ยไปเรื่อยๆปุ๊บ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 เมื่อถึงจังหวะที่ติดลบ สี่หกศูนย์อ่า นะครับเมื่อเนี้ยวิ่งไปถึงจังหวะสี่หกศูนย์ประมาณไหนเดี๋ยวลองดูนะ อ่ะ เมื่อมันวิ่งมาถึงจังหวะปุ๊บถึงนี้เนาะ ลบสี่หกศูนย์นะสี่หกห้าทำไมโอเคสี่หกศูนย์ อ่ะเมื่อถึงจังหวะสี่หกศูนย์เนี้ยก็คือสุดแล้วใช่ไหมเราจะให้มันเด้งมาเริ่มตรงฝั่งนี้ใหม่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะให้มันเริ่มสี่หกห้านะปึ๊บปั๊บอย่างนี้อ่ะลองรันดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ปั๊บไปถึง x ลบสี่หกศูนย์ปุ๊บมันก็จะมาเริ่มที่ x สี่หกห้านะ แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหม ทีนี้นะครับเราจะเห็นว่าเวลามันเลื่อนนะมันก็จะมีจังหวะที่มันขาดเป็นเส้นเป็นเป็นแบบอ่า background ขาวๆขาดๆอย่างนี้ใช่ไหม อ่า ไอเดียก็คือเราจะต้องไปสร้างนะครับ background อันเนี้ย duplicate มาอีกก้อนหนึ่งแล้วก็มาต่อท้ายนะครับให้มันเลื่อนต่อให้สนิทกันอ่าจินตนาการคล้ายๆกับพวก รถไฟอีกโบกี้หนึ่งอ่ะเป็นสองโบกี้ที่มันต่อกันใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆเลื่อนไปอย่างเงี้ย อ่ะมาดูนะครับวิธีการ ให้คลิกขวาแล้วก็ duplicate background ออกมานะ ทีนี้อ่า coding ของตัวนี้นะครับ เราจะเซตให้มันไปต่อท้ายใช่ไหมก็เซตค่า x ของมันอ่ะให้มันต่อท้ายที่สี่ห้าหก อย่างนี้ อ่าเดี๋ยวผมลองเซต color effect นะให้มันเปลี่ยนสีดูเราจะได้ อ่ะเราจะได้เห็นด้วยว่าอ่ะสองท่อนเนี่ยมันมันมันคนละท่อนกันอย่างนี้อ่ะ set color ไว้อย่างนี้นะครับ แล้ว run ดูเลยนะอันนี้ผมเซตเห็นไหมอันนี้ที่เซตสีอันที่สอง duplicate มาเห็นไหม นะครับ ประมาณเนี้ยมันจะคล้ายๆว่ามันไปต่อใช่ไหมพอมันสุดปุ๊บอีกอันนี้โบกี้ที่สองนี่มาต่อท้ายแล้วก็เลื่อนเห็นไหมโบกี้ที่หนึ่งอันนี้คือโบกี้ที่หนึ่งฮะ ก็ค่อยๆเลื่อนไป พอโบกี้ที่หนึ่งสุดปุ๊บมันก็จะมาต่อท้ายโบกี้ที่สองเนี่ยไปเรื่อยๆสลับกันนะไอเดียเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วลองเอาเอฟเฟกต์เอาเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ทิ้งไปซะ นะ อ่ะโค้ดอะไรไม่ใช้ก็ทิ้งไปซะแล้วก็ลอง run ดู ก็จะ เป็น background ที่มันหมุนไปเรื่อยๆนะ smooth แบบนี้นะครับ